ยาวซะเนาะ
มันดูดเลย
ตีไปอีกก็ได้
เอาพี่น้องมึงได้บานนี่ตกเอียนครับพี่น้องเห็นเอียนบ่เห็นโตนบ่ครับนะ กินแล้วกินแล้ว กินแล้วครับพี่น้องย้อนยังไปแล้วกินแล้ว ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งครับ โอ้ยรุ่นนะครับตอนนี้กำลังรุ่นจ้างสุดๆเลยครับเนี่ย ดูดดูดดูดเข้าไปในเด้อ ดูดเยอะแล้วบ่ แต่ว่าสายยังตีงอยู่ครับนี่เห็นโตเอียนบ่ครับเนี่ย โอ้ยแนมกับบ่คักเด้อครับอันกล้องกับบ่ชัดปานใด ดูดเหยื่ออยู่ครับแต่ตอนนี้ดูดอยู่เอาแล้วพ่น แม่นบ่วะ
เขา
เขาแล้วดูทกเลยเขาแล้วเขาแล้ว
ยัง
เขาเร็ว เขาเร็วทก เออมันเขาเวียงแล้ว ว่าอยู่ครับพี่น้อง
กด
อันนี้กับพาดลำพ้นคือเก่าครับพาดที่จังบ่มีผลงานคือเก่า
โซ่เลย
โซ่ครับเป็นว่าตกเอียนครับพี่น้องโอ้เล่าใจหลายมึงแน่ครับมึงน่ะดินดาวๆเลยวะเนี่ย
กดได้บูบัดนี้
เฮ้ยมันเข่าแล้วเนี่ยเห็นสายมันเข่าไปในข้อแล้ว
ดูเลิกเลย
ว้าวครับพี่น้องปลาไหล สุดยอดครับ สุดยอดแบบบ่มีคำบรรยายครับอันนี้คือหยังคือตกเอาเลยนะครับนี่ปลาบ่ทันกินนะแต่ว่าเฮามาเห็นปลาไหลมันนอนอยู่ ก็เลยเอาเบ็ด เกี่ยวขี้กระเดือนแล้วก็ย่อนลงไปให้มันกินนะครับ โอ้ฝีมือนายพรานเฮานี่สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดอีหลี
กดบ่ได้
โอเคครับขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนครับ
บ่มีเบ็ดมาใส่อีกเออก็มาให้กินนี่มันกินอีกอยู่ดอก
ไป รุ่นหลังไหมครับ